คนที่ขาดวิตามินเอ จะเป็นโรคตาฟาง ตาฟางก็คือตาฝ้าตาฟางมองไม่เห็น มองเห็นก็ลางๆเนี่ยเรียกโรคตาฟาง กลางคืนก็ยิ่งมองไม่เห็น วิตามินเอมีมาก ในพวก ผักพืชผักที่มีสี สีเขียวเข้ม สีส้ม สีแดง สีเหลือง คะน้า มีเยอะวิตามินเอ ฟักทองก็มี โดยเฉพาะเลยนะ วิตามินเอนี่เน้นในเรื่องการบำรุงสายตา น้ำมันตับปลาก็ มีอยู่วิตามินเอ เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ ขาดไม่ได้วิตามินเอ ช่วย นอกจากช่วยบำรุงสายตาแล้วยังช่วยในเรื่องผิวพรรณดีอีก